สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็น มิกเพาเวอร์ ยี่ห้อ IPLEX รุ่น PMX04 เป็น มิกเพาเวอร์ ขนาด 4 Channel 2 ไมค์ XLR 1 สเตอริโอนะครับ 250 วัตต์ต่อข้าง เห็นเล็กๆ แค่นี้ก็ ให้กำลังขับที่เยอะมากเลยนะครับ ขับลำโพง 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ได้นะครับ เอฟเฟกต์ร้องมีมาให้ 16 โปรแกรม ดิจิตอล DSP นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth เล่นไฟล์เพลง MP3 บันทึกเสียงลง Flash Drive ได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้บันทึกเสียงได้ด้วย แล้วก็เป็น Mixer Audio Interface นะครับ เปิดเพลงผ่านโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อนะครับ บันทึกเสียงลงโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น Mixer Audio Interface ด้วยนะครับ เสียงดีมากเลยครับ ลองทดสอบเสียงดู อันนี้เสียงที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ยินก็เป็นเสียงของมิกเซอร์ตัวนี้แหละครับเอฟเฟกต์ร้องก็มีให้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ร้อง นำเสนอกันแบบคร่าวๆนะคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ